กระหึ่มอาเซียนทั้งภูมิภาคเมื่อมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งล่าสุดจบลงพร้อมภาพประวัติศาสตร์ที่คนไทยทั้งประเทศต้องจารึกไว้ในความทรงจำ ทีมชาติไทยสร้างผลงานยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย กวาดเหรียญทองได้มากถึง 232 เหรียญทำลายทุกสถิติเดิมของซีเกมและทุกสถิติที่ Vietnam เคยครองไว้อย่างราบคาบ กลายเป็นชาติที่คว้าเหรียญทองมากที่สุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์ซีเกม เสียงเฮดังสนั่นจากสนามแข่งขันไปจนถึงหน้าจอทีวีทุกบ้าน ธงไตรรงค์โบกสะบัดอย่างภาคภูมิใจ พร้อมน้ำตาแห่งความปลื้มปิติของนักกีฬา โค้ชและแฟนกีฬาชาวไทย ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาซีเกมคือเวทีสำคัญที่สะท้อนพัฒนาการด้านกีฬาของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยเคยยิ่งใหญ่เคยสะดุดและเคยถูกท้าทายอย่างหนักจากคู่แข่งสำคัญอย่าง Vietnam อินโดนีเซียและมาเลเซียโดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีหลัง Vietnam ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจกีฬาอาเซียนอย่างแท้จริง ครองตำแหน่งเจ้าเหรียญทองพร้อมสถิติที่หลายฝ่ายมองว่าไทยอาจต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะทวงคืนศักดิ์ศรี แต่ซีเกมครั้งนี้พิสูจน์แล้วว่า ช้างศึกแห่งอาเซียนยังไม่เคยหายไปไหนเพียงแต่กำลังสะสมพลังเพื่อกลับมาอย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิม การคว้า 232 เหรียญทองไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือผลลัพธ์ขององค์การวางแผนระยะยาว การลงทุนอย่างจริงจังและการเปลี่ยนแนวคิดในการพัฒนานักกีฬาไทยตั้งแต่ระดับเยาวชนจนถึงทีมชาติ ระบบการคัดเลือกที่เข้มข้นวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการการฟื้นฟูร่างกายรวมถึงการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยวิเคราะห์สมรรถภาพ ล้วนเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ไทยยกระดับขีดความสามารถเหนือคู่แข่งอย่างชัดเจน ไฮไลท์สำคัญของซีเกมครั้งนี้คือความสม่ำเสมอของทัพนักกีฬาไทยในแทบทุกชนิดกีฬา ไม่ใช่เพียงกีฬามหาชนอย่างฟุตบอล วอลเลย์บอล หรือกรีฑาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงกีฬาต่อสู้กีฬาทางน้ำกีฬาในร่มและกีฬาที่ต้องอาศัยเทคนิคเฉพาะทาง ไทยสามารถเก็บเหรียญทองได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับคู่แข่ง โดยเฉพาะ Vietnam ที่พยายามไล่ตาม แต่สุดท้ายไม่อาจต้านทานความร้อนแรงของทัพนักกีฬาไทยได้ กรีฑากลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ครั้งนี้ นักวิ่งไทยทำลายสถิติซีเกมหลายรายการ โดยเฉพาะระยะสั้นและผลัดที่เคยเป็นจุดแข็งของชาติอื่น กลับถูกไทยแย่งชิงความเป็นหนึ่งมาได้อย่างเด็ดขาด ภาพนักกีฬาวิ่งเข้าเส้นชัยพร้อมธงชาติไทยในมือ กลายเป็นภาพจำที่ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดีย สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่อย่างมหาศาล วอลเลย์บอลไทยยังคงตอกย้ำความเป็นมหาอำนาจของภูมิภาค ทั้งทีมหญิงและทีมชายโชว์ฟอร์มเหนือชั้น เอาชนะคู่แข่งแบบขาดลอยหลายแมตช์ เสียงเชียร์ Thailand Thailand ดังกระหึ่มทุกสนามความสามัคคีการเล่นเป็นทีมและประสบการณ์ระดับนานาชาติคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ไทยยืนหนึ่งอย่างไร้ข้อกังขา ในขณะที่ฟุตบอลแม้จะเผชิญแรงกดดันมหาศาลจากแฟนบอล แต่ทัพช้างศึกก็พิสูจน์หัวใจนักสู้ เดินหน้าคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ เกมนัดชิงชนะเลิศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและดราม่า แต่สุดท้ายไทยคือทีมที่เฉียบคมกว่า แสดงให้เห็นถึงวินัยแท็กติกและสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าในยามคับขัน กีฬาต่อสู้อย่างมวยไทยเทควันโดยูโดและคาราเต้คืออีกหนึ่งแหล่งผลิตเหรียญทองสำคัญ นักกีฬาไทยแสดงให้เห็นถึงเทคนิค ความแข็งแกร่งและไหวพริบที่เหนือชั้นโดยเฉพาะมวยไทยที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์และศิลปะประจำชาติ ไม่มีชาติใดในอาเซียนสามารถต่อกรกับไทยได้อย่างแท้จริง เสียงเชียร์จากกองเชียร์เจ้าบ้านและแฟนกีฬาไทยในสนาม สร้างบรรยากาศที่เร้าใจและกดดันคู่แข่งอย่างชัดเจน กีฬาทางน้ำก็ไม่น้อยหน้าว่ายน้ำไทยทำผลงานเกินความคาดหมาย กวาดเหรียญทองเป็นกอบเป็นกำหลายรายการเป็นการล้มสถิติเดิมของซีเกม ซึ่งเคยเป็นของชาติคู่แข่งความสำเร็จนี้สะท้อนถึงการพัฒนาระบบฝึกซ้อมและการส่งนักกีฬาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้จำนวนเหรียญทอง คือทัศนคติและสปิริตของนักกีฬาไทยตลอดการแข่งขัน เราได้เห็นภาพขององค์การเคารพคู่แข่ง การยอมรับผลการแข่งขันอย่างมีศักดิ์ศรี และการช่วยเหลือกันระหว่างนักกีฬา แม้ในบางชนิดกีฬาจะมีดราม่าหรือข้อถกเถียง แต่ทีมไทยเลือกที่จะแสดงความเป็นมืออาชีพ นี่คือสิ่งที่ทำให้ชัยชนะครั้งนี้ทรงคุณค่า ไม่ใช่แค่ตัวเลขเหรียญรางวัล ในมุมของ Vietnam การถูกไทยทุบสถิติและแซงหน้าอย่างขาดลอย ถือเป็นความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดไม่น้อย สื่อ Vietnam หลายสำนักออกมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุ ทั้งเรื่องการเปลี่ยนถ่ายนักกีฬา การบาดเจ็บและการพัฒนาที่อาจหยุดชะงัก ขณะที่แฟนกีฬาบางส่วนยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ไทยเตรียมทีมมาได้ดีกว่าและสมควรเป็นเจ้าเหรียญทองอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามความสำเร็จของไทยไม่ได้หมายถึงจุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของความท้าทายครั้งใหม่ การรักษามาตรฐานและพัฒนาต่อเนื่องคือสิ่งสำคัญ เพราะชาติอื่นย่อมไม่หยุดนิ่งและจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมในซีเกมครั้งต่อไป บทเรียนจากอดีตสอนเราว่าความยิ่งใหญ่ที่ไม่ต่อยอดย่อมเลือนหายไปตามกาลเวลา สำหรับแฟนกีฬาชาวไทยซีเกมครั้งนี้คือของขวัญล้ำค่าที่เติมเต็มความสุขและความภาคภูมิใจ เราได้เห็นธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาสูงสุดครั้งแล้วครั้งเล่า ได้ยินเพลงชาติไทยบรรเลงก้องสนามแข่งขันถึง 232 ครั้งนี่คือภาพที่ยืนยันว่าหากมีการวางแผนที่ดีการสนับสนุนที่จริงจังและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้คนไทยสามารถยืนอยู่บนจุดสูงสุดของอาเซียนได้อย่างสง่างาม เมื่อม่านการแข่งขันปิดลงตัวเลข 232 เหรียญทองจะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือแรงบันดาลใจที่ถูกส่งต่อไปยังเยาวชนรุ่นใหม่ เด็กไทยจำนวนมากจะมองเห็นว่าความฝันในการเป็นนักกีฬาทีมชาติไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม หากมีความมุ่งมั่นวินัยและโอกาสที่เหมาะสมซีเกมครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะของนักกีฬา แต่คือชัยชนะของทั้งประเทศ สุดท้ายนี้เสียงคำว่า กระหึ่ม คงไม่เกินจริงสำหรับผลงานของทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้ เพราะนี่คือการกลับมายิ่งใหญ่อย่างแท้จริง การทุบสถิติ Vietnam และการสร้างสถิติใหม่ 232 เหรียญทอง คือสัญญาณชัดเจนว่าไทยพร้อมแล้วที่จะก้าวต่อไปสู่เวทีที่ใหญ่กว่า ท้าทายยกว่าและโหดกว่านี้ในอนาคตและไม่ว่าการแข่งขันครั้งต่อไปจะยากเย็นเพียงใด ความทรงจำแห่งความภาคภูมิใจครั้งนี้จะยังคงอยู่ในหัวใจคนไทยตลอดไป